สวัสดีครับแฟนมวยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับชอบหลังช่างนะครับในรายการศึกมวยไทยพันธมิตร มวยฮิตวันจันทร์ครับณประจำวันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You หมายเลข 24 นะครับเริ่มแข่งขัน 18 นาฬิกาเป็นต้นไป จากเวทีมวยเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปินะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันนี้กันก่อนครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับชกกันที่พิกัด 111 ปอนด์เป็นการพบกันระหว่างบัวเก้ายอด JK มวยไทยคลับ จะพบกับเพชรแม่ต้านเพชรสีทองยิม ต่อด้วยคู่ที่ 2 ครับชกกันที่พิกัด 118 ปอนด์เป็นทางฝั่งดาวิดอาหมิงมวยไทยจะพบกับเพชรทวีศักดิ์สอหมื่นสายิม ส่วนคู่รองของรายการครับชกกันที่พิกัด 107 ปอนด์ครับเป็นทางฝั่งประตักทองคำซินบีมวยไทย จะพบกับ M16 บ้านแลมบ้า และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก 115 ปอนด์เป็นการพบกันระหว่างฉลามดำโหน่งบางทรายจะพบกับยอดดอยแก้วสำริดนะครับ ก่อนไปดูน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยหลังช่างครับในรายการศึกมวยไทยพันธมิตรฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปดูน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยหลังช่างพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่เวทพิกัด 111 ปอนด์นะครับ ทางซ้ายมือครับนี่คือบัวเก้ายอด JK มวยไทยคลับนะครับหรือบัวเก้ายอดทีเด็ด 99 วันของโอม WKO ตัวเดียวกันครับนักชกดาวรุ่งวัย 16 ปีมวยจากอำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะครับผลงานฟอร์มหลังของบัวเก้ายอดครับมีชนะคะแนนเจ้าเด่นเพชรดาบชิดบางรักที่รังสิต จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าวุฒิเดชสอเด็ดดำรงที่ดอนเมือง แล้วก็หลังสุดนี้แพ้นกที่ 3ครับให้กับเจ้าวุฒิเดชสอเด็ดดำรงที่ดอนเมืองเมื่อเดือนเมษายน 68 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนผู้ชกทางขวามือครับรายนี้เป็นเพชรแม่ต้านเพชรสีทองยิมนะครับนักชกรุ่นพี่วัย 18 ปีมวยจากจังหวัดตากนะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรแม่ต้านครับมีแพ้คะแนนให้กับชัยมงคลสจวิชิต8ริ้ว จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้า900,000สิทธิ์ชอนนะครับหลังสุดนี้โชว์สวยเลยครับนอกในชัยยาครับชนะคะแนนเจ้าจักริดสอศักดิ์อุบลนะครับที่ตะวันนาบางกะปิเมื่อเดือนพฤษภาคม 68 ที่ผ่านมานะครับดูจากผลงานฟอร์มหลังดูแล้วก็คล้ายๆกันนะครับคู่นี้เวทพิกัด 111 ปอนด์ครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าบัวเก้ายอดขึ้นชั่งได้ 111.6 ลด 0.6 นะครับรูปร่างช่วงชกนี้สูง 175 เซนติเมตรน้ำหนักไปปล่อย 54 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด 99 ส่วนคู่ชกเพชรแม่ตาลครับขึ้นชั่งได้ 110.8 น้ำหนักขาด 0.2 รูปร่างช่วงชกสูง 165 เซนติเมตรน้ำหนักไปปล่อย 54 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่เพชรสีทองยิมที่จังหวัดชัยนาทนะครับ คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกตามข้อมูลตามภาพตามสายตานี่บัวเก้ายอดจะดูได้รอยกว่านะครับดูได้เปรียบช่วงดูได้ใหญ่นะครับส่วนเพชรแม่ต้านจะดูเล็กกว่าสั้นกว่าครับแต่ได้ทางกว้างทางหนาเนื้อตัวดูเป๊ะดูเป๊ะทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆดูแล้วพอๆกันครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับบัวเก้ายอดนี่เป็นมวยที่รูปร่างดีครับชนตื้อเดินเสียบเดินแทงความพยายามดูดีครับแต่ว่าฝีมือเชิงจะดูเป็นรองนะครับคือทรงมวยแกดูอ่อนแอนนะครับป้องกันตัวไม่ค่อยเก่งตามทรงตามเชิงบัวเก้ายอดต้องอัด ต้องเบียดต้องติดชิดในนะครับถ้ามาคิดช้าดำช้านี่โดนของหนักของแรงหรือโดนหมัดโดนศอกนี่บูบวาบได้เพราะว่ารายนี้เจอของหนักของแรงก็มีโครงเครงนะครับ ส่วนคู่ชกเจ้าเพชรแม่ต้านรุ่นพี่รายนี้เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดอาวุธแรงนะครับรำหักรำข้นดีต้นนี้ก็เตะขาเจาะยางอันตรายเลยครับแต่ถ้ากดไม่รนเอาไม่อยู่ไปปลายก็ดูว่าจะลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่ารูปร่างโครงสร้างช่วงชกนี่จะดูว่าเล็กกว่าชัดเจนนะครับคู่ที่1ของรายนี้เป็นเกมระหว่าง ต้นกับปลายนะครับต้นนี้ก็เพชรแม่ต้านครับส่วนปลายเข่าในนี้ก็บัวเก้ายอดนะครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งเจ้าเพชรแม่ต้านนะครับเล็กกว่าสั้นกว่าก็จริงครับแต่รายนี้เดินได้ถอยเป็นครับอาวุธมวยดูครบเครื่องคล่องเลยครับจังหวะเข้าเบรกเข้าทำนี่ออกเป็นชุดนอกได้ในดีครับเพชรแม่ต้านโดนต่อโดนทีต่อทีดูว่าจะหนักแรงกว่านะครับคู่เปิดของรายการครับออกชอบทางฝั่งเจ้าเพชรแม่ต้านเพชรสีทองยิมดูว่าชนะเจ้าบัวเก้ายอด JK มวยไทยคลับหรือทีเด็ด99นะครับ มาต่อที่คู่ที่2ของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก118 ปอนด์นะครับทางซ้ายมือครับนี่คือเจ้าดาวิดอาหมิงมวยไทยนะครับหรือเดิมๆก็คือเจ้าพรแสนชัยสภูมิพัฒน์นะครับนักชกวัย16ย่าง17 ปีครับจากนครศรีธรรมราชผลงานฟอร์มหลังมีชนะน็อกที่4ครับอัครเดชกล้วยบางคอนแหลมนะครับที่ตะวันนาบางกะปิตั้งแต่ธันวาคมปี67แล้วก็ห่างหายเรือสังเวียนจากเมืองกรุงไปพักใหญ่ช่วงหลังก็ไม่ได้หายไปไหนครับไปเคลื่อนไหวทำร่างกายที่รอบนอกภูธรต่างจังหวัดมีไปชนะคะแนนเจ้ายอดพยัคฆ์กิติมวยไทยครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อเดือนเมษายน68ที่ผ่านมานะครับส่วนผู้ชกทางขวามือครับรายนี้เป็นเพชรทวีศักดิ์สองหมื่นสายยิมนะครับนักชกรุ่นพี่ครับวัย25 ปีมวยจากอำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์นะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรทวีศักดิ์ครับรายนี้มีชนะคะแนนเจ้าขงเบ้งสีโอปอนะครับจากนั้นมาชนะที่4ครับสตอแม็กเจนดีนะครับที่ราชดำเนินแล้วก็หลังสุดนี้แพ้น็อกที่2ให้กับเพชรเรนูเกียรติธงยศที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองครับตั้งแต่กันยายนปี67แล้วก็ห่างหายเรือสังเวียนจากเมืองกรุงไปนะครับช่วงหลังก็มีไปเคลื่อนไหวที่ภูธรต่างจังหวัดบ้างไฟนี้ก็กลับเข้าสู่เมืองกรุงอีกครั้งนะครับคู่ที่2ของรายการครับเวทพิกัด118ปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าดาวิดขึ้นชั่งได้ 117.6 นะครับขาดไป 0.4 รูปร่างช่วงชกสูง 165 เซนติเมตรน้ำหนักไปปล่อย 57 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอบภูมิพัฒน์ที่นครศรีธรรมราชส่วนผู้ชกเจ้าเพชรทวีศักดิ์มาขึ้นชั่งได้ 120 นะครับลดไป 2 ปอนด์รูปร่างช่วงชกสูง 168 เซนติเมตรน้ำหนักไปปล่อย 60 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยยอดมวยไทยยิมนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยตามภาพเนี่ยเป็นรูปตัดแปะนะครับแต่ถ้าตามข้อมูลเนี่ยดูเพชรทวีศักดิ์จะเหลื่อมๆนะครับดูจะได้รอยกว่าเนื้อตัวดูเป๊ะทั้งคู่นะครับน้ำหนักไปปล่อยเนี่ยดูว่าเพชรทวีศักดิ์จะใหญ่กว่าดาวิดอยู่ 2-3 กิโลกรัมเลยนะครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับประเภทสดกับเก๋าหนุ่มและหนุ่มสดนี่อยู่ทางฝั่งเจ้าดาวิดนะครับเป็นมวยรุ่นน้องครับเป็นมวยที่อาวุธแรงนะครับเตะต่อยรำหักรำโค่นดีได้หนุ่มได้สดนะครับแต่ก็ห่างหายจากเมืองกรุงไปพักใหญ่ส่วนผู้ชกเจ้าเพชรทวีศักดิ์รุ่นพี่ทางขวามือรายนี้เป็นมวยเก่าเกมเตะนำปั้มตีบุกบูสู้ในนี่แข็งแกร่งนะครับอาวุธมวยนี่ครบเครื่องคล่องการแลกการชนครับแต่ว่าร่างกายความสดนี่จะดูเป็นรองนะครับ คู่ที่2ของรายการคู่นี้หนักแรงทั้งคู่ใครดีใครอยู่เลยครับแล้วมีโอกาสที่พลเปรเตรียมหามแพทย์สนามเตรียมพร้อมด้วยนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็หนักแรงและลำหักลำโค่นดีนะครับคู่ที่2ของรายการครับคู่นี้สดกับเก่าครับเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับผมบอกชอบเรื่องฝั่งเจ้าเพชรทวีศักดิ์นะครับรุ่นพี่ครับดูว่าจังหวะมวยดีครับมีรุกมีรับมีผ่อนหนักผ่อนเบาแล้วรายนี้นอกได้ในเหนียวแน่นนะครับอาวุธมวยนี่ดูจะครบเครื่องเลยครับดูว่าเบียดไปเบียดมาน้องทีพี่ทีไม่ยุบไม่ย่นประกันไปแล้วด้วยความเก่าเนี่ยมองว่าน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับคู่สองของรายการครับออกชอบรังฝั่งเพชรทวีศักดิ์ 20,000 สายิมครับดูว่าชนะเจ้าดาวิดอาหมิงมวยไทยหรือเจ้าพรแสนชัยสอภูมิพัฒน์นะครับ มาถึงคู่ที่3ครับรองคู่ของรายการคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก107 ปอนด์ครับทางซ้ายมือครับนี่คือประตักทองคำซิมีมวยไทยนะครับหรือเจ้ายอดเพชรตรังราวัยบ็อกซิ่งแคมป์นักชกวัย17 ปีมวยจากอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังผลงานฟอร์มหลังของประตักทองคำรายนี้เป็นมวยฟอร์มสดครับเริ่มจากชนะที่3เพชรมรกตศิษย์2พี่น้องจากนั้นร่องใต้ไปชนะคะแนนเจ้า FBI เกียรติไพศาลหลังสุดนี้มาชนะคะแนนเจ้าวันพิชิตสมคิดดียิ่งที่ตะวันนาบางกะปิเมื่อเดือนพฤษภาคม 68 ที่ผ่านมาผลงานฟอร์มหลังเมืองกรุงภูทรนี่ฟอร์มสดมากชนะมารวดเลยนะครับส่วนคู่ชกวันนี้ทางขวามือครับเป็น M16 บ้านแลมบ้านักชกวัย 16 ปีจากอำเภอบางระมุงจังหวัดชลบุรีผลงานฟอร์มหลังของ M16 ครับมีแพ้คะแนนให้กับวันพิชิตสมคิดดียิ่งนะครับที่อ้อมน้อยจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยที่อ้อมน้อยหลังสุดนี้ก็มาชนะคะแนนเจ้าก้องเมืองไทยสิทธิ์กำนันจีรวัฒน์ที่ดอนเมืองตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี 68 ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็หยุดหายหรือสังเวียนไปประมาณสัก4เดือนได้คู่รองของรายการครับคู่นี้เวทพิกัด107 ปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้านะครับประตักทองคำขึ้นชั่งได้ 108.4 ลดปอนด์กับอีกจุด4นะครับรูปร่างช่วงชกนี่สูง 170 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 54 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยซินบีมวยไทยที่จังหวัดภูเก็ตส่วนคู่ชก M16 ครับมาขึ้นชั่งได้ 106.8 ขาด 0.2 รูปร่างช่วงชกสูง 165 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 55-56 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยบ้านแลมบ้าที่จังหวัดชลบุรีนะครับคู่นี้ดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกประตักทองคำดูจะได้รอยกว่าได้เปรียบช่วงนะครับส่วน M16 ดูจะสั้นกว่าเนื้อตัวดูทั้งคู่นะครับน้ำหนักปล่อยๆครับตามบทสัมภาษณ์ตามข้อมูลเนี่ย M16 จะใหญ่กว่าประตักทองคำอยู่โลถึง2กิโลกรัมนะครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับประตักทองคำนี่ก็เป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งนะครับมีนอกมีในอาวุธมวยดูครบเครื่องครับช่วงหลังนี่ฟอร์มดีครับชนะตลอดอยู่ในช่วงที่กำลังท็อปฟอร์มกำลังมั่นใจนะครับส่วนคู่ชกเจ้า M16 รายนี้ก็เป็นมวยบู๊เป็นมวยดุดันเตะขาต่อยหมัดแล้วก็ขยันนะครับเข่าในแข็งแกร่งแกเป็นมวยที่สู้ดีมีฮึดตลอดแต่ว่าทรงมวยจะดูโฉงชางบางครั้งมีหลวมๆนะครับการป้องกันตัวแล้วก็ความหลากหลายนี่จะดูเป็นรองนะครับ คู่รองของรายการครับคู่นี้จังหวะวงในนี่ดูแล้วน่าจะดวลเข่ากันไฟแลบแน่เพราะว่าเพลงเข่าได้ดีทั้งคู่นะครับแพ้ชนะนี่ก็วัดกันที่แรงปลายครับข้อแข็งแรงใครดีก็เอาไปครับชัยชนะเมื่อเปรียบเทียบมาแล้วคู่นี้ผมออกฉบังฝั่งเจ้าประตักทองคำนะครับเป็นมวยที่ครบเครื่องคล่องนะครับอยู่ในช่วงที่กำลังท็อปฟอร์มกำลังมั่นใจมวยกำลังขาขึ้นนะครับดูว่าดีวันดีคืนแล้วรายนี้เดินได้ถอยเป็นนะครับมีนอกมีในวงในนี่เข่าชนเข่านะครับแต่ประตักทองคำนี่ดูจะได้รายได้ใหญ่แล้วสภาพร่างกายและฟอร์มของประตักทองคำชั่วโมงนี้ก็ดูว่าจะสดกว่าด้วยประตักไปแล้วมากยกน่าจะดูดีกว่าคู่ชกนะครับคู่รองของรายการครับออกชำลังฝั่งประตักทองคำซีบีมวยไทยดูว่าชนะเจ้า M16 บ้านแหลมบ้านะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก 115 ปอนด์นะครับทางซ้ายมือครับนี่คือฉลามดำโหน่งบางทรายนะครับหรือฉลามดำรองแป๊ะสำนักบกชลบุรีหรือก่อนหน้านี้ก็คือเจ้าแรมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์นักชกวัย 18 ย่าง 19 ปีจากกัมพูชานะครับผลงานฟอร์มหลังของฉลามดำครับมีแพ้คะแนนให้กับเพชรเอกเกียรติจำรูนจากนั้นมาชนะคะแนนเจ้านมเปรี้ยวพีเคแสนชัยหลังสุดนี่มาโอ้โหพลิกราคาแพงเลยครับชนะคะแนนเจ้าฉลามทองสีฉลามขาวนะครับที่ตะวันนาบางกะปิเมื่อเดือนพฤษภาคม 68 ที่ผ่านมานะครับส่วนผู้ชกทางขวามือรายนี้เป็นยอดดอยแก้วสำริดนักชกรุ่นพี่วัย 29 ปีมวยจากอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับผลงานฟอร์มหลังของยอดดอยครับมีแพ้น็อกที่ 1 ให้กับตีใหญ่วันของโอม MBK นะครับที่รายการบอลลุมพินีจากนั้นมาแพ้น็อกที่ 1 ให้กับเพชรนายาบางแสนไฟคลับในรายการวัน แล้วก็หลังสุดนี่กลับมาเคลื่อนไหวชก 5 ยกในรอบปีครับมาชนะที่ 2 เจ้าโชคดีแม็กจันดีที่ราชดำเนินเมื่อเดือนมีนาคม 68 ที่ผ่านมานะครับผลงานฟอร์มหลังของยอดดอยมีชก 3 ยกบ้าง 5 ยกบ้างสลับกันไปนะครับคู่เอกของรายการเวทพิกัด 115 ปอนด์ครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าครับฉลามดำขึ้นชั่งได้ 114.8 ขา 0.2 นะครับรูปร่างช่วงชกที่สูง 165 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 56-57 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยโหน่งบางทรายที่จังหวัดชลบุรีส่วนคู่ชกยอดดอยครับขึ้นชั่งได้ 116.8 ลดปอนด์กับอีกจุด8นะครับลดปอนด์กว่าเกือบ2ปอนด์นะครับรูปร่างช่วงชกสูง 160 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 58 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแก้วสำริดนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกนี่ฉลามดำจะดูได้ร้อยกว่านะครับดูได้เปรียบช่วงแต่เนื้อตัวด้านข้างดูจะบางนะครับขณะที่เจ้ายอดดอยนี่จะสั้นกว่าเสียเปรียบช่วงชกโอ้โหแต่ว่ารายนี้ประเภทหนาตันเลยนะครับ เนื้อตัวนี่ด้านข้างดูได้ทางกว้างทางหนานะครับ ในส่วนของน้ำหนักปล่อยๆดูว่ายอดดอยจะใหญ่กว่าฉลามดำอยู่ประมาณสักโลถึง2กิโลกรัมนะครับคู่นี้ซ้ายกับขวาสดกับเก่านะครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดนี่อยู่ทางฝั่งฉลามดำนะครับรุ่นน้องเป็นประเภทเตะซ้ายจิ้มซ้ายซ้ายจัดจ้านแล้วก็คล่องตัวดีนะครับเป็นมวยฉับฉวยเข้าออกรวดเร็วนะครับแต่ว่าลูกหนักลูกแรงนี่ดูเป็นรองนะครับแล้วของเดิมๆของฉลามดำนี่ก็ดูว่าจะไม่ค่อยชอบประเภทพวกพันดุเท่าไหร่นะครับไฟนี้ก็เป็นไฟพิสูจน์หัวใจนะครับไฟพิสูจน์ธาตุมวยคือถ้าโดนแล้วทนได้ก็มองว่าได้ลุ้นที่ความหลากหลายแต่ถ้าโดนแล้วสะดุ้งจักจี้หรือวูบวาบนี่ก็ดูว่าจะเสร็จได้เหมือนกันนะครับส่วนผู้ชกเจ้ายอดดอยครับรายนี้เป็นมวยเตะต่อยแรงนะครับเป็นมวย ลำหักลำโค่นดีนะครับดุดันครับหมัดอันตรายนะครับจุดเด่นอยู่ที่หมัดนะครับซ้ายขวานี่หวังผลได้ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นหมัดฮุกหมัดตรงนี่ออกได้แม่นออกได้คมนะครับได้ในเรื่องของลูกหนักลูกแรงนะครับประเภทตุ๊บตับแต่ว่าร่างกายความสดแล้วก็อาวุธมวยความหลากหลายดูเป็นรองนะครับถ้าหมัดทำงานก็ได้ลุ้นครับยอดดอยแต่ถ้าหมัดคำเป้าไม่เจอกดไม่ล่วงกดไม่หล่นก็ดูว่าจะลำบากเหมือนกันนะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ซ้ายกับขวาสดกับเก๋าเมื่อเป็นที่ไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งเจ้าฉลามดำนะครับรุ่นน้องครับ1 2 3ดูว่าอันตรายแน่ฉลามดำครับไม่ประมาทครับบล็อกหมัดบล็อกขาดีๆไม่ร่วงไม่หล่นในยกต้นๆเนี่ยผมมองว่ายืดเยื้อไปแล้วมากยกด้วยสภาพร่างกายความสดแล้วก็อาวุธมวยที่ดูหลากหลายและก็มีเยอะกว่าไปแล้วกันไปน่าจะดูดีแล้วก็ครบเครื่องกว่าคู่ชกนะครับคู่เอกนำรายการครับออกชอบหลังฝั่งเจ้าฉลามดำหนุ่มบางทรายดูว่าชนะเจ้ายอดดอยแก้วสำริดนะครับ เดี๋ยวเรามาทวนครับมวยรักมวยชอบครับในชอบหลังช่างครับศึกมวยไทยพันธมิตรกันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่1ของรายการก็ออกชอบหลังฝั่งเจ้าเพชรแม่ต้านเพชรสีทองยิมครับเล็กกว่าสั้นกว่าแต่ว่าดุดันหนักแรงอาวุธมวยดูว่าจะหลากหลายและมีเยอะกว่ามองว่าชนะเจ้าบัวเก้ายอด JK มวยไทยคลับนะครับส่วนคู่ที่2ในออกชอบหลังฝั่งเพชรทวีศักดิ์ 20,000 สายยิมครับเก๋าเกมครับรายนี้มีนอกมีในอาวุธมวยดูครบเครื่องเลยนะครับมองว่าชนะเจ้าดาวิดอามิงมวยไทยส่วนคู่รองของรายการนี้ออกชอบเป็นมวยดาวชาบูนะครับไปที่เจ้าประดักทองคำซีบีมวยไทยครับเข่าชนเข่าแต่ว่าประดักทองคำได้รอยได้ใหญ่แล้วก็ร่างกายฟอร์มช่วงนี้ดูจะสดกว่านะครับอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจมองว่าชนะเจ้า M16 บ้านแลมบ้า และคู่เอกนำรายการออกชอบเป็นมวยดาวหมูกระทะนะครับไปที่เจ้าฉลามดำโหน่งบางทรายครับรายนี้ซ้ายจัดจ้านดูคล่องแคล่วรวดเร็วแล้วก็เข้าออกไวนะครับเป็นมวยประเภทชิงทำและป้องกันตัวนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธมวยดูว่าจะหลากหลายและมีเยอะกว่ามองว่าชนะเจ้ายอดดอยแก้วสำริดนะครับก็จบเลยนะครับกับชอบหลังช่างครับในรายการศึกมวยไทยพันธมิตรแฟนมวยชอบใครชอบมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ